กินตามตังกรูสวัสดีครับ วันนี้นะ เรามาแห้วสุพรรณนะ แต่เราอยากจะแนะนำร้านอร่อยนะ เนี่ย ที่ผ่านมาสุพรรณแล้วจะพลาดไม่ได้ต้องฝากท้องเลยนะ ราดหน้าหมูหมักท่าใหญ่ นี่นะครับ จะเป็นร้านนี้ แต่ข้างในเนี่ย เนี่ยแค่สามโมงเช้านะ คนแน่นมาก อาหารราคาถูกนะ และอร่อยด้วย สะอาดอร่อยราคาถูกนะ เป็นสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นสิ่งที่เราสองคนนะ กินตามตังกรูอยากแนะนำนะ เนี่ยแม่แม่ครัวสองคนเนี่ยเอาอยู่นะ ลูกค้าเต็มร้านนะ สะอาดอร่อยราคาถูกนี่ อาหารตามสั่งนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วรีวิวซะเลย เป็นกันเองใจดีด้วยนะครับ ลูกค้าแน่นร้านเลย อย่าลืมนะครับ ผ่านไปผ่านมานะ ขึ้นเหนือนะ ผ่านศรีประจันนะครับ ราดหน้าท่าใหญ่นะ ขอแนะนำจริงๆ ไม่ผิดหวัง รสชาติและราคานะ เดี๋ยวมาดูอาหารที่เราสั่ง ให้ดูเลย ราดหน้าหมูหมักท่าใหญ่
อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ จัดอะไรไม่ได้ ก็ต้องจัดอย่างนี้อย่างเดียว เขาเรียกอะไรนะ น้ำแข็งใส
ข้าวโพดอืมน้ำแข็งใส
ไม่ใช่เรียกข้าวโพด เขาเรียกน้ำแข็งใส
<laughs> ง่ายๆ
น้ำแข็งใสนะคะ ร้อนๆอย่างนี้นะ จัดไปสักถ้วยดิ
หมุนหมุนหมุนข้าวโพดขนมปัง
ชื่นใจเลยเนี่ย น้ำเขียวราดด้วยนม นมข้น ยังไม่ได้กินข้าวเลย กินขนมหวานละ ช้อนบัง กินนะ จะเป็นลมไหมเนี่ย
อืม
จะเป็นลมไหมเนี่ย
สามโมงไม่กินข้าว
ไม่ใช่ กินขนมหวานก่อนจะเป็นลมไหม ไม่เป็นหรอกเนาะ กินละ อย่างแรกของเรามาถึงแล้ว
ต้องปรุงไหม
ผัด ผัดซีอิ๊วกุ้ง มันต้องปรุงสิคะ มือเราบังนะ
อืม มันมีรสชาติหวานๆเค็มๆเลย
ผัดซีอิ๊วยังไงก็ต้องปรุง อาจจะบังหน่อยนะคะ อืม มือก็จะแดงไปด้วย
จึ๊กจึ๊ก พอ
จะแซ่บไหมนะแค่นั้นนะ ปรุงละคนแหละ เดี๋ยวเราจะกินทีละอย่างนะคะ เพราะเราสั่งไปหลายอย่างมาก เมนูที่สอง หมูกระเทียมไข่ดาว
อืม ง่ายๆ
เมนูบ้านๆ แต่อร่อย
อืม
อร่อยด้วยอิ่มด้วย ถูกด้วย
ถูกด้วย ที่สำคัญ
แน่ เห็นไหม เห็นไหม ไข่ดาวเนี่ย ไข่ดาวนะ หมูกระเทียมนะ
ขึ้น
มาแล้วอย่างที่สอง
มาอีกแล้ว
เมนูที่สามที่สี่ตามมาติดๆอ่าต้มจืดเต้าหู้หมูสับ
นี่ ไม่เคยไม่อวยใครนะ
เนี่ย
เนี่ยสาเหตุที่เขาคนเยอะเนี่ย
คนเยอะมากร้านเนี้ยเยอะ
เนี่ย ร้านนี้คนเยอะมาก
รถจอดติดๆอันนี้คือ
ผัดฉ่า
ผัดฉ่ารวม
รวม เนี่ยห้าสิบบาท
ร้านประจำของเราเลย มาเอาแห้วทีไรก็แวะกินทุกทีทุกครั้งไป เสียงก็จะดังหน่อยนะ
ริมถนนริมทาง
เพราะมันติดถนนนะ
แต่ที่สำคัญมีที่จอดรถนะ
นี่ หมูกระเทียมนะคะ
อืม
ไข่ดาวเนี่ยราดพริกเห็นไหม
ผัดฉ่าอร่อยมาก
น้ำพริกป่า ใจเย็นดิถ่ายไม่ทัน
กี่โมงแล้ว
ค่อยๆกิน
เห็นอย่างเงี้ยหมึกกับกุ้งสดนะ
ติดคอ อร่อยนะ ลองซดต้มจืดนี่นะต้มจืดกำลังบูด
สดไม่ได้ บูด
ต้มจืดบูด
กลมกล่อมนะ
อืม
ร้านนี้ให้สามผ่านเลย
สามผ่านอะไรเขาเรียกห้าดาว
ห้าดาวก็ได้
<chuckles>
นะกินตามตังกรูนะครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจเราสองคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะครับ กินตามตังกรูไม่มีคนดูครูต้องกินขอใจพรนะครับสวัสดีครับ